พี่มากจ๋า add ไลน์กันหรือยัง <laughs> ค่ะได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะฮะ อืม ไอแดงไม่สบายหมอช่วยดูหน่อยได้ไหมจ๊ะฉันซื้อประกันไว้ให้มันตั้งหลายที่ขขอโทษนะคะน้องเป็นอะไรมาคะถ้าคุณลูกค้าจะใช้สิทธิประกันสุขภาพต้องขอทราบรายละเอียดกรมธรรม์ของคนไข้ด้วยนะคะเออ ฉันหาไม่เจอนะจ๊ะพี่จ๋าตัวมันร้อนเหลือเกินฉันต้องเร่งมากลัวจะไม่ทันการ อืม ฮะ อืม พี่มากพี่อยู่ไหนไอแดงไม่สบายตัวร้อนจีพี่ต้องเร่งมาโรงพยาบาลนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาคพี่รถชน หาประกันรถมอเตอร์ไซค์ให้พี่หน่อย พี่หาในรถแล้วไม่เจอเลย
อืมจ้ะ ฝากหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า ประกันมอไซค์ประกันมอไซค์ ประกันมอไซค์ ไอแดง โอ้แม่มาแล้วนะลูกไม่ต้องกลัว โอ้ยอิจฉาคนมีแฟน
นาคหาประกันให้พี่เจอหรือยัง
ฉันยังหาไม่เจอเลยไอแดงมันตัวร้อนส่งเสียงร้องไม่หยุดพี่ต้องมาที่นี่เดี๋ยวนี้คะเรื่องประกันสุขภาพของเด็กชายแดงอุ้ย
นาคพี่ต้องใช้เดี๋ยวนี้เลยนะ นาคได้ยินพี่หรือเปล่า
แม่นาคครับ
ฮะ
หมดปัญหาทุกเรื่องเกี่ยวกับประกัน ลองโหลด ไลน์ at oic Connect สิครับ
Line Official คปภรอบรู้ หรือ Search at oic Connect ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีการรวบรวมข้อมูลของกรมธรรม์จากทุกบริษัทประกันภัย ให้พร้อมใช้งานได้ในช่องทางเดียว
บริการกรมธรรม์ของฉัน จะนำข้อมูลทุกกรมธรรม์ของคุณ มาแสดงให้ใช้งานได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วบนโทรศัพท์มือถือ เพียงเพิ่มเพื่อนกับ Super App ด้านประกันภัย บน ไลน์ at oic Connect ลงทะเบียน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็ใช้งานได้ฟรีทันที พร้อมบริการเสริมอีกมากมาย
Add Line at oic Connect แล้วรีบมาเป็นเพื่อนกันนะครับ
ให้ประกันภัยเป็นเรื่องใกล้ตัว ครบจบในที่เดียว ด้วย ไลน์ at oic Connect สิครับ
เช็คประกันได้ทุกอย่างเลยนะ